หมู่บ้านจอคี เดี๋ยวเราจะเดินทางไป น้ำตกป่าหมากครับผม เดี๋ยวไม่รู้ว่าเส้นทางจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก็ ไปลองดูกัน ว่าจะหนักเท่าเมื่อวานหรือเปล่า เมื่อคืนนอนที่ กระท่อมของชาวบ้านนะครับ ไร่ชาวบ้านเป็นนาขั้นบันไดครับผมโหสวยมากเลยครับผม แต่ว่า ทากนี่โอ้โห ทากเยอะมากครับผม ครับผมหมอกยังลอยฟุ้งๆอยู่เลยนะครับ ลำห้วยลำธารเล็กๆจะมีแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ที่ไหลข้ามถนน ครับผมวิวด้านหน้าโอ้โห สวยมากเลยครับ แต่ว่าทางลงชัน แต่ก็ดีครับผมเป็นคอนกรีตเป็นอะไร เดี๋ยวเราจะไป แวะที่จุด เขาจะเรียกอะไร อุโมงค์ไม้ไผ่ครับผม อุโมงค์ต้นไผ่ครับผม เราไปแวะจุดนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยขึ้นน้ำตกป่าหมากกันครับ นี่ครับผม ครับผม อุโมงค์ต้นไผ่ครับผม ตอนนี้เราจะไปน้ำตกป่าหมากครับผม พระธาตุดอยเป๊กครับผม เข้าไปในพระธาตุดอยเป๊กครับ ครับผมเนี่ยเราขี่เข้ามาในหมู่บ้าน แล้วก็ ตรงนี้เราจะเลี้ยวขวานะครับนี่จะมีป้ายว่าท่าน้ำฮิวใจนะครับผม เราเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อจากนี้ก็น่าจะต้องถามทางชาวบ้านไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ามันไม่ขึ้น ไม่มีเส้นทางในแมปนะครับ นี่ก็น่าจะขึ้นขวา อ๋อมีท่าน้ำอยู่ข้างล่างครับผม ทางขึ้นชันมากเลยครับ แล้วก็ คอนกรีตเป็นขี้ตะไคร่อีกแล้ว โอ้โห เดินกันหนึ่งยาวๆเลยครับผม ครับผมวิวสวยครับผมแล้วก็แอ่งน้ำหันษาครับผม แอ่งน้ำหันษา ทางที่เรารัก วิวด้านล่างสวย ช่วงนี้ก็จะเจอแอ่งน้ำหันษาเยอะหน่อย เราน่าจะเข้าใกล้น้ำตก ละ เหลือ6 กิโลครับผม อันนี้หันษาครับลึกครับ อันนี้ก็ขี่ไปด้วยแล้วก็ต้องมอง ทำเลไว้ด้วยครับผมเผื่อไม่ต้องออกไปข้างนอกนอนอยู่ข้างในนี้เลย แอ่งน้ำหันษาครับ ทางดีมีเซเว่น ครับผมต้นนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แต่ว่าเรามาเจอสามแยกที่มีกอไผ่อย่างเงี้ยครับ โอ้ ติดหนึบเลย แอ่งน้ำหันษา มีกอไผ่ซ้ายมือครับต้นไม้เป็นขวา เราเลี้ยวขวานะครับ เข้าไปเลี้ยวขวาเข้าไป เรามาถูกทางหรือเปล่าไม่รู้ ข้างในเป็นหมู่บ้าน ทางเข้าหมู่บ้านแล้วเราไม่ได้เข้าหมู่บ้านนะครับ เราเลี้ยวซ้ายออกมาจากหมู่บ้านเมื่อกี้ผมไม่เห็นป้ายชื่อนะครับ เนินหันษา <laughs> พี่น้ำตกป่าหมากถูกใช่ไหมครับ ถูก ทางลงลื่นๆทางลงที่เรารัก ลงไปทำไมในหลุม ไปแล้วไปแล้วนำไปแล้ว โชว์กล้องหน่อยดิ เส้นทางที่ชาวบ้านใช้ก็ เป็นโซ่เลยครับ ฉันมาทำอะไรที่นี่ เราเจอหมู่บ้านเราก็เข้ามาในหมู่บ้านครับผม ผ่ากลางหมู่บ้านเลย ข่าวร้ายที่สุดก็คือผมต้องกลับทางเดิม ใกล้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  น่าจะอยู่ด้านหน้านะครับ เราเจอคลองหันษาเขาแล้ว ไม่ใช่แอ่งน้ำแล้วคลองหันษา ถึงแล้วครับผม นี่ครับผมด้านซ้ายมือจะมีพระพุทธรูปอยู่ครับผม ถึงแล้วนะ นี่ครับผมตาน้ำ ผุดขึ้นมา นี่เป็นพระพุทธรูปนะครับ ครับผมไปกันครับผมไปที่น้ำตกครับผม ก็กราบ พระ พุทธรูปเรียบร้อยแล้วเราก็ ไปน้ำตกกันขี่ตามลำธารไปเลยครับผม ลำบากหน่อยมองไม่เห็นข้างล่างครับน้ำขุ่น มองไม่เห็นหินด้านล่างเลย แอบอันตรายอยู่ตรงที่ว่า เรามองไม่เห็น หินใต้ล่างครับ แล้วก็ยากกับการขี่หน่อย วิวนาขั้นบันไดสวยๆเลยครับ สุดทางแล้วครับผมไปต่อไม่ได้แล้ว เราก็ต้องเดินตามลำห้วยไปอีก เดี๋ยวลงไปจอดข้างล่างดีกว่าครับ เทค3ครับเทค2เหมือนเดิมครับหลง ผิดครับ ถึงแล้วนะครับ ต้นน้ำครับผมต้นน้ำตกป่าหมากครับผม นี่ครับผม น้ำก็จะผุดออกจากเนี่ยครับตรง ซอกหินนี่ครับผม แล้วก็ จะไหล ไปนู่นครับเราลงไปเดี๋ยวเราก็ต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์ลงไปในน้ำเหมือนกันครับผม แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราแวะกราบพระพุทธรูปก่อนครับผม เอาเป็นสิริมงคลครับผม มีเลขมีชัยขากลับ ต้นบอนครับผม ใบเริ่มเลย
ไปลุย
ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปทางไหนแล้วทีนี้
แล้วข้ามไม้ไปไหมเหรอ
หลงครับหลง หาทางไปกันไม่เจอไม่มีเส้นทางชัดเจน ทางก็ จะชันๆนะ ขอให้เลือกถูกทาง ทางไม่โหดครับผมเดินง่ายๆครับผมนู่นเราเดินมาจากข้างล่างเลยครับขึ้นมาข้างล่างนู่นทางไม่โหดครับ เดินสบายครับผมทาง
ตัดไม้ต่อ
เป็นทางเดินสบายครับไม่มีอะไรเลยครับทาง ถูกเส้นทางแล้วครับ แต่ว่า โอ้โห อ้อมไกลจัด ไม่มีร่องรอยอะไรชัดเจนนะครับมีแต่ เดินตามขยะมาครับ เดินตามพวกขวด น้ำ ซองขนมอะไรเงี้ยครับ อันนั้นก็ ป้ายบอกทางอย่างหนึ่ง ทางชันลื่น ครับผม เทคสองครับเทคสอง
อีกแรก
เทคแรกหลงครับผม
หลงแน่ หลงในป่า
ชั่วโมงกว่า
ขวาร้ายซ้ายดีทีนี้ออกขวาใช่ไหม
โอ้นะครับผมเดินขึ้นไปบนเขานู่นนะครับเดินขึ้นไปบนนู้นกันนะครับโอ้โห มันเลยสองคนกับตาล
ไปบอกเลยบีว่าไปทางไหน นั่นแหละผมเข้ามานั่นแหละ
วันนี้เรา
เราเดินขึ้นไปบนนู่น
เทคสองรอบสอง มีเพื่อนร่วมทางมีพี่มาจากมหาชัยนะครับหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ มีน้องที่อยู่ด้านหน้าหนึ่งคนครับที่ขี่รถเที่ยวกับพิสิทธิ์อนุบาลทัวร์อยู่บ่อยๆ นี่ครับผม ทางเข้าครับซ้ายมือนะครับ ผมออกไปนู่นเดินมั่วซั่วไปขวามือนะครับเลอะเทอะกันไปนะครับ ทางอยู่ซ้ายมือ
ไม่ถึงนะ ไม่ถึง
ใช่ไหมใช่ไหม เจอน้ำไหลนะ <coughs> แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เฮ้ย take 3ครับ take 2เหมือนเดิมครับหลง ผิดครับ นี่ครับเพื่อนร่วมชะตากรรม
ฮะ
เส้นทางที่3ครับผมเส้นทางที่3คือ เราหมดทางเลือกครับทางนี้เป็นทางที่เราเลือกไว้ทางสุดท้ายเลย คนมันดวงดีก็อย่างนี้นะครับ
ยัง
เลือกทางเราจะเลือกทางที่ถูกไว้ทางสุดท้าย
มันไม่รู้
เผาผลาญครับพลังงานวันนี้ต้องกลับไปเติมพลังงานน่าจะประมาณสัก10,000 กว่าแคลอรี่อ่ะ
ไม่หลงก็เลยวะ
เอาดูเทค3ครับผม ทางลงชันมากครับผมลื่นด้วย
จะคุ้มกับการที่เราดันด้นมาไหมเนี่ย
ถึงแล้วครับ เทค3ครับผมถึงจะรอดถึงจะเจอน้ำตกที่เทค3นะครับ ดู ความอลังการของน้ำตกกันนะครับผม ครับผมด้านหลังนี่ครับ น้ำตกป่าหมากที่ตามหาครับผม ดูก่อน อันนี้ครับถึงจะเรียกว่าน้ำตก
เอาสามทางเลย
ดีนะยังเจอนะว่าเราจะเจอมาอุตส่าห์เข้ามาในนี่นะ